ผมก็เคยโตเคยเรียนในนราธิวาสและก็เคยพักอยู่ในนราธิวาสตลอดเวลาตลอดเวลาที่เรียน จนจบม หก นี้ผมก็อยู่ในเมือง
บูชาพระรัตนตรัยนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิหาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ลูกตัวใหญ่ดิคอยรับพระลงจากเวทีก่อน
มอบของที่ระลึกให้กลับบ้านแล้วก็ลุ้นรางวัลเป็น ของขวัญเล็กๆน้อยๆเรามาเจอกันนานๆครั้งกว่าจะเรารวมตัวได้สักร้อยคนตอนนี้ค่อนข้างจะยากนะครับนะครับเพื่อช่วยชุมชน ประมาณนี้ทุกคนใส่ได้นะครับได้ได้เป็นสีเดียวกันในชุมชนเวลาเราไปวัดไปวามาร่วมกิจกรรมได้ใส่เสื้อของชุมชนขนมจีนก่อนนะครับ ทยอยไปตักก่อนนะครับแล้วเรามาพูดคุยกันต่อนะครับ
จากว่าคุณแม่ของผมนี้สอนในนั้นผมก็นะครับเรียนก็เรียนที่โรงเรียนนราธิวาส นะครับตอนเย็นก็นอนอยู่ ในเขตอำเภอเมืองเช่นกันนะครับแต่ว่านะคุณตาของผมนี้อยู่บาจอกนะครับพอคุณตาเจ็บป่วยผมก็กลับไปสู่ ไปดูแลเนื่องจากผมคนโตนี่ต้องไปดูแลคุณตาที่บาจอกก็เลยไปอยู่ที่บาจอกหลังจากนั้นก็เพื่อนๆทางนู้นก็
หากว่าน้อยไปฉันจะเล่าให้ฟัง ว้าวรักที่มีเธอมากกว่าดาวที่ลอยบนฟ้าไม่น้อยก็นกอินทรีและมวลแมลงในท้องนภา มากกว่าพื้นดินไม่ต้องเมฆทรายบนชายหาด และถ้ามันยังคงไม่พอให้เอาทะเลไปรวมกับเขาไอ้นี้ต้องสร้างและเงาละอองดอกไม้ที่